สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คีรีวงศ์ หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
ก้าวแรกออกจากประตูบ้าน แบกเป้เก่าๆกับความ
กำลังเดินขึ้นไปที่จุดปล่อยตัว
กว้างใหญ่ที่ยังไม่ได้
น้ำตกวังไม้ปัก เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินขึ้นไปยัง
เริ่มต้นใหม่ในวันนี้
ยอดเขาหลวงอุทยานแห่งชาติเขาหลวง
เอง เคยคิดว่ามันสายเกินไปแต่หัวใจยังเต้นในจังหวะไหว อายุไม่ใช่ข้อจำกัดชีวิตคือบทเพลงที่ยัง
ตอนนี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวกำลังรอทีมงาน
วิ่งไปตามทางที่ยังไม่เคยค้นพบเรื่องราว
ไอจังหวะที่แบบนั่งนั่งมอไซค์อยู่แล้วขาขึ้นอ่ะแล้วขามันหลุดออกจากที่วางเว้ย
ที่ยังไม่เคยเจอ
มันยังไงล่ะ
เริ่มออกเดินทาง
เปิดตาเปิดใจ เปิดโอกาสใหม่ โลกนี้กว้างใหญ่ กว่าที่เคยเข้าใจ
เรามาถึง เบสแคมป์ลานด็อกเตอร์ แล้วนะครับ
ข้ามภูเขาผ่านทุ่งดอกไม้ ทะเลที่เงียบสงบในยามสายบางสิ่งที่เคยกลัวจะลองทำบางฝันที่เคย
เราเดินมาจากความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยครับ
ลืมจะตามหา
มาจบที่ หนึ่งพันแปดร้อย
เสียงลมพัดเหมือนเสียงคำสอนบอกว่าอย่ากลัวในวันข้างหน้า
ระหว่างทางที่เดินขึ้น
ทุกก้าวคือบทเรียนใหม่อย่าให้
ฝนก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะฮะ คือเมื่อวานที่รีสอร์ทอ่ะเขาบอกฝนไม่ตกมาเป็นสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ หลังจากผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนาน มีอาการบาดเจ็บและตะคริวแทรกบ้างในทุกๆหย่อมหญ้าของการเดินทาง ในที่สุดตอนนี้ผมและพวกเราก็มาอยู่ที่ยอดเขาหลวง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตร
วิ่งไปตามทาง
คนละกล้องเลยเว้ย
ที่ยังไม่เคย ค้นพบเรื่องราวที่ยังไม่เคยเจอ เปิดตาเปิดใจ เปิดโอกาสใหม่ โลกนี้กว้างใหญ่ กว่าที่เคยเข้าใจ
ตอนนี้เดินลงมาจากเบสแคมป์ลานด็อกเตอร์แล้วก็มาถึง บริเวณจุดรอรับส่งกับมอเตอร์ไซค์วิบากเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น เส้นทางเดินสัมผัสธรรมชาติ ยอดเขาหลวง อุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช